มาแล้วค่ะ มาดามสุมาแล้ว วันนี้นอกจากมาดามจะมีภาพเก็บตกความมันจากเวทีฉลองครบรอบ สิบ ปี Nine Entertain Birthday Festival Presented by เอ เจ มาฝากแล้ว เบื้องหลังก็แซ่บซ่าไม่แพ้กันจ้าก็แหมดาราศิลปินชายแต่ละคนนะสิคะ บ้าบอ ห้องน้ำมีเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ไม่ไปด้านมาถอดโชว์มาดามสุคนสวยซะอย่างนั้นนะคะ
ไอ้แอบดูอ่ะเนี่ยร้ายนะ
เฮ้ยถ่ายอะไรตอนนี้ครับเดี๋ยวก่อนขอใส่เสื้อก่อนขอใส่เสื้อก่อน แหมแอบถ่ายนะเนี่ย
งานเนี้ยบอกได้คำเดียวว่าสับลืมเด้อค่ะเด้อ